ของคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาส วุฒิสภาครับได้ลงพื้นที่จังหวัดพะเยาครับ คณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสของวุฒิสภานำโดยนายมนเทียนบุญตันกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและประธานคณะอนุกรรมาธิการกิจการคนพิการพร้อมคณะได้ลงพื้นที่จังหวัดพะเยาครับมีการติดตามการดำเนินงานตามแผนการปฏิรูปประเทศด้านสังคมและการดำเนินงานการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งประกอบไปด้วยประเด็นปัญหาอุปสรรคแล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหาการดำเนินงานด้านคนพิการของจังหวัดพะเยาโดยมีนายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้อนรับรวมไปถึงรายงานผลการดำเนินงานครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะ นอกจากการประชุมแล้วทางคณะยังได้ประชุมร่วมกับผู้บริหารและคณะอาจารย์ของมหาวิทยาลัยพะเยา เพื่อติดตามการดำเนินงานเกี่ยวกับการศึกษาวิจัย ด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในพื้นที่ที่ห้องประชุมบวรรัตนประสิทธิ์มหาวิทยาลัยพะเยาจังหวัดพะเยาด้วยค่ะ